สวัสดีครับชาวราศีกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎหรือชาวราศีกรกฎสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวราศีกรกฎในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยและการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับ ใครที่ต้องการติดต่อกับช่องboopayaนะครับสามารถดูรายการติดต่อได้ที่ description จะแปะลิงก์แล้วก็กรอกข้อมูลทั้งหมดไว้ที่ด้านล่าง เราจะมาดูอิทธิพลของชาวกรกฎลัคนากรกฎในช่วงของเดือนกุมภากันนะครับแต่ก่อนอื่นเรามาดูแผนผังในเรื่องของการย้ายดวงดาวของเดือนกุมภา64กันก่อนนะครับที่มีผลต่อชาวกรกฎ มีดาวอาทิตย์มีดาวศุกร์มีดาวอังคารโคจรยกย้ายราศีสามารถดูตามแผนผังที่จะอธิบายตรงนี้ได้เลยนะครับ เราจะมาดูอิทธิพลของคนกรกฎจะมีลัคนาอยู่ตรงนี้นะครับอาณาเขตแต่ว่าดาวประจำตัวของชาวกรกฎคือดาวจันทร์ดาวจันทร์เนี่ยอาจจะจับได้ยากสักนิดหนึ่งเพราะดาวจันทร์นั้นโคจรค่อนข้างรวดเร็วมากเลยทีเดียวแล้วก็อาจจะยังดูลำบากนะครับแต่เราก็จะใช้ในลักษณะของภาพกว้างของดาวจันทร์ที่โคจรรายปีดาวจันทร์เนี่ยโคจรเป็นธงชัยนะครับก็ถือว่าดาวจันทร์เนี่ยโคจรค่อนข้างดีเลยทีเดียวสามารถที่จะมีความรักความสุขความหวังการเติมเต็มมีในเรื่องของ สิ่งที่ดีต่อใจมากขึ้นหรือว่ามีลักษณะของความรู้สึกสิ่งต่างๆที่สามารถปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีสามารถส่งผ่านพลังงานที่ดีให้กับบุคคลอื่นๆได้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าดาวจันทร์เนี่ยหมายถึงสภาวะจิตใจเมื่อโคจรดีแล้วก็ถือว่าทำให้ชาวกรกฎลัคนากรกฎนั้นมีแนวโน้มทิศทางที่ดีด้วยเช่นกัน ในช่วงของเดือนนี้นะครับเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยมีดาวเนี่ยมารุมกองกันอยู่ที่ราศีภพเรือนตรงกันข้ามของชาวกรกฎนะครับมีดาวพฤหัสบดีดาวศุกร์ดาวเสาร์ดาวอาทิตย์และดาวพุธมีการโคจรอยู่ที่ราศีมังกรช่วงแรกทำให้ดาวเนี่ยรุมกันแล้วเล็งมาที่ลัคนากรกฎทำให้อาจจะต้องระมัดระวังกับในเรื่องของอุปสรรคปัญหา หรือบางทีอาจจะเกิดความไม่เข้าใจกันมีความเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างแบบกระทันหัน อิทธิพลของดาวนะครับมาชุมนุมกันของเรือนปัตตนิเนี่ยต้องระมัดระวังในเรื่องของเพศตรงข้าม บางคนนะครับอาจจะมีปัญหามีทัศนคติมีความขัดแย้งกับเพศตรงข้ามได้หรือบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของหุ้นส่วนนะครับในเรื่องของการค้าการลงทุนการติดต่อการสื่อสารการคิดการต่างกับบุคคลรอบข้างที่อยู่ตรงข้ามกับเรานะครับประมาณนี้หรืออาจจะต้องระมัดระวังกับในเรื่องของศัตรูคนที่หมายปองกับตัวเราอะนะครับกับในเรื่องของการเป็นศัตรูเนี่ยต้องระมัดระวังตัวเป็นพิเศษเลยทีเดียวเพราะว่าอิทธิพลของดาวเสาร์เนี่ยคือดาว เพศตรงข้ามเนี่ยเป็นเกษตรเล็งกับลัคนาของตัวคุณแปลว่าบางทีคุณก็พยายามอ่อนน้อมถ่อมตนอย่า ทำอะไรที่มันเหมือนกับว่าต้องงัดข้อหรือต้องสู้กับเพศตรงข้ามมากเกินไปเพราะดาวเพศตรงข้ามเนี่ยเป็นเกษตรเลยนะครับเล็งลัคนาจริงๆเขาเรียกว่าเกณฑ์พินทุบาทดาวเสาร์นั้นเล็งลัคนานะครับต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วย ลักษณะของการที่คุณนะครับกับในเรื่องของการค้าการลงทุนต้องระมัดระวังเพราะอิทธิพลของดาวเสาร์เนี่ยมาเล็งลัคนาและเป็นพินทุบาทด้วยเนาะร่วมกับดาวศุกร์เนี่ยเป็นลักษณะของการขัดในเรื่องของผลประโยชน์ขัดรายได้สิ่งต่างๆอันนี้ต้องจัดสรรปันส่วนในเรื่องของการค้าการลงทุนให้ดีกับในเรื่องของหุ้นส่วนไม่งั้นจะมีปัญหาตามมาภายหลังนะครับแล้วก็อาจจะเป็นลักษณะของความไม่ชัดเจนบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นด้วยต้องดูแลในเรื่องของผลประโยชน์ของตัวคุณเองเป็นพิเศษด้วยเช่นกัน ทีนี้เราก็จะมาดูในลักษณะของดาวการเงินของชาว กรกฎกันบ้างนะครับก็คือราศีสิงห์ครองด้วยดาวอาทิตย์เลข1โคจรไปเล็งลัคนาการเงินนะครับอยู่ในเรือน ปัตตนิแปลว่าคุณมีโอกาสที่จะมีการติดต่อการสื่อสารการลงทุนหรือว่าลักษณะของรายได้สิ่งต่างๆเข้ามากับในเรื่องของเพศตรงข้ามแล้วก็เรื่องของหุ้นส่วนต่างๆเกิดขึ้นนะครับเพราะดาวอาทิตย์เนี่ยมาโคจรอยู่ในตำแหน่งเขาเรียกว่า จุลจักรนะครับก็แปลว่าคุณมีโอกาสที่จะมีในเรื่องของการเงินที่ดีนะครับเพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยอยู่ในเรือนเกณฑ์ก็คือเล็งลัคนาได้ลาภได้ผลที่ดีจากเพศตรงข้ามแต่ก็ต้องระมัดระวังกับในเรื่องของการเงินที่เราอาจจะต้องใช้จ่ายกับในเรื่องของเพศตรงข้ามคู่ครองคนรักมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็อาจจะเป็นในลักษณะของการที่ต้องระมัดระวังกับในเรื่องของผลประโยชน์รายได้อย่างที่บอกไปข้างต้นด้วยเช่นกันนะครับแต่โดยรวมเนี่ยการเงินเนี่ยถือว่าดีนะครับเพราะว่าคุณจะได้รับในเรื่องของผลประโยชน์และการแบ่งสรรปันส่วนการเงินจากเพศตรงข้ามค่อนข้างดีเลยทีเดียวแต่บางทีเนี่ยการแบ่งบางทีอาจจะไม่ลงตัวหรืออาจจะแบ่งไม่เข้ากันอะไรแบบนี้อาจจะเกิดผลต่างๆเกิดขึ้นตามมาภายหลังนะครับแล้วดาวอาทิตย์เนี่ยจะโคจรเข้าสู่ราศีกุมในช่วงประมาณวันที่ 13 กุมภาพันธ์ตกเรือนมรณะ เนี่ยนะครับแปลว่าวันหลังวันที่ 13 กุมภาพันธ์พูดง่ายคือประมาณกลางเดือนเป็นต้นไปคุณต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้เงินการเงินเนี่ยอาจจะติดขัดหรือสะดุดไปในบางคนเพราะดาวการเงินเป็นมรณะต้องไปเสียเงินกับในเรื่องของบางคนอาจจะต้องไปดูแลในเรื่องของสุขภาพเพราะว่ามรณะแปลว่าโรคภัยไข้เจ็บนะครับหรือบางคนอาจจะต้องไปสูญเสียกับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการซ่อมบ้านซ่อมรถต่างๆเกิดขึ้นได้เช่นกันหรือบางคนอาจจะมีลักษณะของการมีค่าใช้จ่ายนะครับเกิดขึ้นได้เช่นกันร่วมกลุ่มกับดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์มาจากเรือนพันธุบางคนอาจจะซ่อมบ้านมีเกณฑ์ซ่อมบ้านนะครับหรือมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลง บ้านโดยเฉพาะในเรื่องของการรีโนเวทก็ได้เช่นกัน แล้วก็ดาวศุกร์นั้นยังมาจากเรือนลาภะกับมีโชคมีลาภกับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงบางคนอาจจะมีโชคมีลาภในลักษณะของการมีเรื่องของเงินตกเบิกเงินเบี้ยประกันเงินเวนคืนต่างๆนะครับมันมีเงินลักษณะของสิ่งเหล่านี้เข้ามาเกี่ยวข้องกับตัวคุณได้บางคนอาจจะได้ลาภได้ผลกับในเรื่องของความเสียหายก็คือเงินปันผลเงิน เบี้ยประกันต่างๆนะครับในเรื่องของเงินประกันชีวิตหรือว่าเงินประกันอุบัติเหตุอะไรแบบนี้นะครับจะได้เงินตรงนี้หรือเงินตกเบิกเงินอะไรประมาณนี้นะครับเกิดขึ้นได้ในช่วงประมาณ วันที่ 13 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปแต่คุณจะมีค่าใช้จ่ายสูงนะครับเพราะว่าดาวการเงินตกเรือนมรณะเนาะ ทีนี้เราก็จะมาดูในลักษณะของสิ่งอื่นๆต่อไปเราจะมาดูในลักษณะของการลงทุนไปแล้วใช่ไหมครับต่อไปจะดูการงานอิทธิพลของดาวการงานของชาวกรกฎลัคนากรกฎก็คือ ดาวอังคารเพราะว่าของได้ราศีเมษเป็นภพเรือนกัมมะ ดาวอังคารเป็นเกษตรเนี่ยแปลว่าการงานค่อนข้างอยู่ตัวสำหรับชาวกรกฎลัคนากรกฎนะครับหลังจากการงานเนี่ยพักองศามานานทำให้คุณติดขัดสะดุดไปตอนนี้การงานมั่นคงเข้มแข็งมากขึ้นในเรือนเกษตรแล้วแปลว่าคุณจะมีการงานที่ประสบความสำเร็จมากขึ้นมีโอกาสได้ชื่อเสียงได้เกียรติยศได้ตำแหน่งที่ดีนะครับมีโอกาสได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งมีการงานที่มีการพัฒนาต่อยอดมากขึ้นแต่ต้องระมัดระวังเพราะว่าอิทธิพลดาวอังคารเนี่ยโคจรเขาเรียกว่ามุมฉากกับดาวเสาร์นะครับอังคารกับเสาร์เนี่ยเป็นลักษณะของศัตรูกันเมื่อโคจรมาทำมุมฉากต่อกันแบบนี้ต้องระมัดระวังในลักษณะของการที่มีปากเสียงกันกับเพศตรงข้ามมีปากเสียงกันกับคนในที่ทำงานปากเสียงกันในลักษณะของความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานเกิดขึ้นได้นะครับดังนั้นอย่าเพิ่งใช้อารมณ์กับการคิดหรือการตัดสินใจมากเกินไปอิทธิพลของดาวอังคารก็โคจรอยู่ในเรือนราศีเมษต้นธาตุไฟนะครับก็หมายถึงอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยของเราจะพุ่งพล่านมากเกินไปโมโหง่ายนะครับประมาณนี้คงต้องระงับอารมณ์กับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกบ้างแล้วทุกอย่างคุณจะอยู่รอดปลอดภัยได้นะครับแล้วก็เวลาการขับรถขับลาก็ต้องระมัดระวังเนื่องจากอิทธิพลของดาวเนี่ยมันเบียนกันนะครับแล้วก็ทำมุมฉากต่อกันอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการขับขี่ยวดยานพาหนะนะครับแล้วก็การสัญจรในเรื่องของการเดินทางก็อาจจะต้องระมัดระวังตัวเป็นพิเศษด้วยนะครับ แล้วอังคารจะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภไปในช่วงประมาณ 24 กุมภาพันธ์เป็นตำแหน่งประ นะครับแล้วกุมกับดาวราหูเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคู่ธาตุลม ดาวราหูเนี่ยอยู่ในราศีพฤษภนะครับเป็นภพเรือนลาภะเนี่ยเขาเรียกว่าราหูนั้นได้เกณฑ์ฤทธิโยคแล้วก็เล็งกับดาว เกศสุริยาตด้วยแปลว่าคุณมีโอกาสที่จะได้ลาภนะครับกับในเรื่องบางคนได้มรดกเพราะอิทธิพลของดาวราศีกุมเนี่ยนะครับมรณะมาอยู่ลาภะแล้วเป็นตำแหน่งนิดเล็งดาวเกตเนี่ยแปลว่าคุณจะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมกับในเรื่องของคนต่างถิ่นต่างแดนหรือมีโอกาสได้ในเรื่องของ มรดกเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าอิทธิพลของมรณะก็คือมรดกนั่นเองหรือเงินตกเบิกเงินเบี้ยประกันเงิน ต่างๆที่บอกไปข้างต้นอันเนี้ยก็ถือว่าเป็นในลักษณะของสิ่งที่ดีเกิดขึ้นนะครับ ก็โอเคถือว่ามีแนวโน้มทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็มีปุตตะด้วยเป็นราชาโชคเราก็จะมีบุตรบริวารนั้นคอยส่งเสริมหรือสนับสนุนที่ดีนะครับมีโอกาสที่คุณนั้นจะมีในเรื่องของการลงทุนที่ดีได้ในช่วงของประมาณหลัง 24 กุมภาพันธ์แต่ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับแล้วทุกอย่างจะมีแนวโน้มหรือทิศทางที่ดีเกิดขึ้นโดยเฉพาะการค้าขายการลงทุนกับในเรื่องของต่างถิ่นต่างแดนเพราะดาวมันไปกุมดาวมรณะหรือการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างจะเกิดขึ้นนะครับในเรื่องของการลงทุนก็ดีหรือบางคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานเกิดขึ้นได้เพราะดาวการงานเป็นประนะครับแล้วเล็งกับดาวเกตด้วยก็แบบว่าอาจจะอยากเหมือนกับทำงานใหม่ๆนะครับแบบบางทีเราก็เบื่อกับงานเก่าๆก็ไม่ค่อยอยากจะอยู่ละอยากจะเปลี่ยนแปลงมากกว่าเนาะอะไรประมาณนี้แล้วก็กุมกับดาวมรณะด้วยดาวราหูคือมรณะเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงก็หมายความว่าบางทีก็อยากเปลี่ยนแปลงกับบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นตรงนี้ด้วยเช่นกันนะครับ อิทธิพลของดาวพฤหัสบดีนะครับเล็งลัคนาแปลว่าคุณยังได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือได้รับในเรื่องของการที่ ผู้หลักผู้ใหญ่นั้นคอยช่วยเหลือผลักดันให้กับตัวคุณแต่เป็นตำแหน่งนิดแปลว่าบางทีเราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองด้วยหรือพยายามอ่อนน้อมถ่อมตนกับในเรื่องของ ผู้หลักผู้ใหญ่สักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะเหมือนกับช่วยเหลือกับตัวคุณได้นะแต่ต้องใช้เวลาในเรื่องของการที่ผู้หลักผู้ใหญ่นั้นก็ต้องมองดูในเรื่องของศักยภาพของตัวเราแต่ถ้าเราอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยรับรองผู้หลักผู้ใหญ่จะคอยช่วยเหลือหรือสนับสนุนให้กับตัวคุณได้นะครับ ทีนี้เราจะมาดูความรักความสัมพันธ์กันบ้าง อิทธิพลความรักความสัมพันธ์ของชาวกรกฎลัคนากรกฎก็คือราศีมังกรครองด้วยดาวเสาร์นะครับเลข7โคจรเป็นเกษตรอยู่นะครับเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยตกในเรือนอริมานานตอนนี้โคจรขึ้นไปนะครับดาวเสาร์เนี่ยเป็นเกษตรแปลว่าคุณจะได้ความดีจากดาวเสาร์เพราะดาวเสาร์เนี่ยเป็นเกษตรเล็งรักแปลว่าบางคนอาจจะแต่งงานเพราะพฤหัสบดีกับดาวเสาร์เนี่ยโคจรกลุ่มกันพฤหัสบดีเล็งลัคนาก็ได้คู่ดาวเสาร์เป็นเกษตรคือดาวคู่กลุ่มลักษณะของแบบนี้แปลว่าคุณมีโอกาสจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วมีโอกาสที่จะมีการลงหลักปักฐานหรือว่ามีลักษณะของการสร้างเนื้อสร้างตัวกับคู่ของเพศตรงข้ามได้ประสบความสำเร็จที่ดีแต่ในยสัมพันธ์คุณต้องระมัดระวังเนื่องจากดาวเสาร์คือดาวคู่ครองของตัวคุณเนี่ยโคจรอยู่ในราศีมังกรเป็นเกษตรได้ความมั่นคงของคู่ครองก็จริงแต่มันมีนัยสัมพันธ์ของการเขาเรียกว่ามุมเบียนหรือมุมที่เป็นจัตุโกณหรือพูดง่ายคือมุมฉากต่อกันทำให้คุณอาจจะมีความขัดแย้งมีการทะเลาะเบาะแว้งกับเพศตรงข้ามได้เช่นกันหรือมีการ มีปัญหากับเพศตรงข้ามได้ในช่วงประมาณวันที่1ถึง24กุมภาพันธ์หลังจากนั้นพอดาวอังคารโคจรเข้าสู่ราศีพฤษภทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยเกือบทั้งเดือนเลยคุณต้องระมัดระวังกับปากเสียงการทะเลาะเบาะแว้งกับคู่ครองเพศตรงข้ามด้วยนะครับแล้วดาวเสาร์ก็เล็งลัคอยู่ก็เป็นพินทุบาทดาวศุกร์ก็โคจรเล็งลัคนาก็เป็นพินทุบาทอีกเพราะว่าอิทธิพลของดาวศุกร์เนี่ยศุกร์กับเสาร์เนี่ย นะครับศุกร์นั้นก็เป็นพินทุบาทในลักษณะของศุกร์7อาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์หมายความว่าจะต้องมีความเดือดเนื้อร้อนใจกับเรื่องของเพศตรงข้ามดาวเสาร์เล็งลัคก็คือเสาเพ่งเล็งลัคแล้วอสุรานะครับก็หมายถึงว่าทั้งดาวเสาร์หรือดาวราหูดวงใดดวงหนึ่งเล็งลัคนาก็มีปัญหาในเรื่องของคู่ครองเพศตรงข้ามด้วยเช่นกันแล้วยังมีนัยสัมพันธ์ที่ถึงเกณฑ์กันกับดาวอังคารที่เป็นมุมเบียนกันแบบนี้แปลว่ายังไงก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับอาจจะมีการร้อนอดร้อนใจกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งเร่งกับคอมมิตอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งเร่งกับในลักษณะของการที่เราอยากได้ในเรื่องของวันวาเลนไทน์ทุกสิ่งทุกอย่างยังคงต้องใช้เวลาในการคิดการตัดสินใจความรักความสัมพันธ์มันดีแต่ถ้าเรามีปากเสียงก็ทะเลาะเบาะแว้งจนถึงขั้นเลิกลากันได้ด้วยเช่นกันดังนั้นชาวกรกฎลัคนากรกฎนะครับต้องพึงระวังกับในเรื่องของความคิดในเรื่องของทัศนคติในเรื่องของคำพูดการใช้อารมณ์ต่างๆอาจจะนำมาความเดือดร้อนกับคู่ของคนรักได้เช่นกันในช่วงต้นเดือนจนถึงประมาณ24กุมภาพันธ์นะครับหลังจากนั้นจะค่อยๆบรรเทาลงในช่วงประมาณปลายเดือน กุมภาพันธ์นะครับก็ขอให้ชาวกรกฎลัคนากรกฎอดทนอดกลั้นและทุกสิ่งทุกอย่างจะมีแนวโน้มในทิศทางที่ดีไม่ต้องไปกังวลกับเรื่องวันไทยมากเกินไปทุกสิ่งทุกอย่างยังสามารถดีได้นะครับแต่มันคงต้องเป็นหลังวาเลนไทน์นั่นเอง สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ